มาจ้าพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆแซ่บๆน้ำกันจ้า
แบบน้อง อืม สุดยอด
น้องจ้ามา นะ คุณหน่อย
อืม
เล่นอยู่ข้างๆจ้ะ
อืม
มาเด้อจ้าแซ่บๆ
ผมพันขนมจีนนี่พี่น้อง แซ่บๆเลย
อืม
คุณนะ มามามาครับมา ปลาตัว สองกิโลพุ่นละ จัดไปเต็มเต็ม
โอ้โห มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า มาค่ะมาค่ะ
ปลาพี่น้องดีล่ะ ปลาแซลมอน มือนี้ดองเด้อพี่น้องครับเบิ้งเส้น เส้นมาคือเก่าพี่น้องบ้านน้องตำมีจัดคือเก่า ไปแซ่บน้ำกันครับพี่น้องครับ
มาจ้าแซ่บๆจ้า
ขอคำใหญ่ๆปลาพี่น้องเบิ้งดีล่ะ จะบอกว่าฉ่ำมากครับฉ่ำมากนี่ม้วนสินเลยพี่น้อง นั่งการงานสร้างพี่น้อง
อลังการงานสร้าง
อืม
อย่างคะ
แบบ
ทำ
อร่อย อืม
มาจ้าพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆแซ่บๆน้ำกันจ้า
แบบน้อง อืม สุดยอด เป็นพักพักดองใหญ่ๆให้เก่า กินโดดด่วน
อร่อยมาก
อร่อยไหม ดอง
ดอกค่ะ
ดอง เอาออกนอกฟิตขึ้นหนึ่งใส่ฟิตขึ้นหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ถูกป่ะ
แซ่บ ลองจ้ะมานะ คุณหน่อย เล่นอยู่ข้างๆจ้ะ มาด้วยจ้ะแซ่บๆ
ดอกกระเจียว หอม หอม ผักกระจองลวกไปหน่อย อืม
ครับ
<coughs>
หืม
ครับ เดี๋ยวการ
ฟินเว้ย
อืม
มาจากพี่น้อง แซลมอน
บ่ เฮ็ดตอนท่านนี่กับฟินยังบอกแล้ว คุณนะ
พันเลยจ้ะขนมจีน
<laughs> ต้องพันขนมจีนนี่พี่น้อง แซ่บๆเลย
อืม
คุณนะ ว่านลูกก็ดี
เยี่ยม อืม
อืม
แบบ ผักดอง อืม
ครับ
ผักหยัง
บ้างเอา ใบเตยป่ะ
บอกบอก ผักโอชุ่ม
บ่ ก็
ไม่ใช่ประกอบคือข้าวเจ้ากินมา
เห็นแต่เขาว่าเตยเตย
อืมบอก
อืม แซ่บผัก
ครับผมจ้ะ
หืม
อืมพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องครับกินน้ำกันครับ
แซ่บๆจ้ะ หวานไปเลย
หมวนประโยชน์ ยาวๆเป็นเปรียบเสียบ กินก่อนเที่ยงเนาะ
อืม
ขอคำ
สมพักมียา เลิศ
เอามาเนี่ยผมเป็นว่า สมมติกินเบิดมันจัดเป็นสวนงามๆ
เบิร์ดค่ะ
เบิดหรือเปล่า <laughs> เอาว่า
อร่อย
ครับ มะเขือเทศราชินี
มาซื้อมาดองให้แม่กิน ไปรสซับ
อืม อืมนี่แล้วนะบ้านเรา
ตอนนี้ไง ง่ายไปจ้ะพี่น้องมา
ตัวสีแน่เนาะ
หนาตึกเลย ปาด
ตอนนั้นหนายังไงกินมันจะมีความสุขมันจะแบบว่าฟิน
มันจะมีความสุขมั้ย
ผมเรื่องกินเรื่องใหญ่ได้พี่น้อง <laughs>
มาของใหญ่บ่
อืมสุดนั้น
<laughs>
<laughs> ข่าวลง
ละมุน
เส้นจะสองกิโลบ่กินคำใหญ่มันสิเบิดไว้บ่
หืม ม้วนจ้ะ ม้วนไปเลยม้วนเส้น
ปลาแซลมอนนี่เป็นอย่างที่ว่า ดองอยู่แต่ว่า มันหอมมันหอมน้ำดองแล้วก็มันยังมีความมัน ของเนื้อมันอยู่อ่ะ ดีอ่ะ ขอดีของเขาเนาะ เล็กหน่อย ว่าอยู่ไปอมแข็งเหรียญอยู่พี่น้อง <laughs> แค่ยินไปให้มันก่อนสังกะปั่นไปนั่งเล่นเนาะ มันจังอยู่ <laughs> บ่อิ่มยังได้กินนั่นตั้งเส้นสองโล <laughs>
อร่อย อืม
พี่น้องคนว่าได้บางคนเฮ็ดโลดก็จ้าเฮ็ดหยังมีความสุขเฮ็ดโลดแม่นตัวเนาะ ตายไปมันมีความสุขเด้คันเฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของบ่ได้เฮ็ด
อืม ทำไมชอบเอา เส้นพัน ขนมจีน
อืม
ทำไมชอบพันเส้นกินอืม
น่ากินบ่เลยพี่น้องวะ
มันแสบเนาะพี่น้องจ๋า
อืม
เอาเยอะมากเลย
อืม
แซ่บ จากสูตรบัตรได้ค่อยขึ้นฮอดบัตรนั้นโลด ซื้อบัตรไหนขึ้นฮอดย่ำบัตรนั้นโลด
ทำหยัง
ฮะ
อืม
ย่ำดูน้ำแข็ง
อืม แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังก็ลมหายใจสิยาวบ่บ่
อืม
แม่นบ่
เต้นหน่อย
อืม
เต้นหน่อย พี่ลองเป็นบ่ แข็งมันใส่ปาก นี่นะ เต้นหน่อยเห็นเลย
ป้า กินหลายนะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
วายุ แม่กินหลาย
วายุไม่กินหลายหลายวันนี้
วายุมันสิบอกว่า วายุกินหลาย <laughs> ว่าได้พี่น้อง
วายุกินหลายเหรอ
ไม่
เอา
ไม่กินหลาย
<laughs> ไม่กินหลายเหรอ กินนิดเดียวเหรอ กินนิดเดียว
อืม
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 ยอด
อืม แบบ ใครกินหลายลูก ไม่เหรอ
มันเลยทำยังไง
เห็นแล้ว
เอาข้าว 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 เอาข้าว
สมพักกินหรือแซ่บนะ กินกับข้าวเหนียวยังแซ่บจ้ะ ย่ามแบบว่าบ่มีกับข้าวกิน
โอเค
กินแต่สมผักกับอันบักพริกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง
เงิน
ขันไว้ มีติดตู้เย็นตลอดเนี่ยบ่เคยขาด
นี่ไม่ เออเออ
เวลาหิวบางทีก็เอาข้าวเหนียวมาจิ้มน้ำส้มผัก
ก็ป่นเข้ากัน
เนาะอ้วน
แม่น
โอ้ย
ก็ป่นเข้ากันพี่น้อง
เจ๊มัน
ยุมาสวัสดี ลุงป้าน้าอาหน่อยลูกเร็ว
แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักคลิปนี้มักแซลมอนดองแบบ ฉ่ำๆแบบนี้ก็ไลค์ก็แชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ